มาแล้วบ่พี่น้อง มื้อนี้อยู่กกม่วงจะเบิ่ง บักม่วงข่อยเป็นหมากหลายหลายพี่น้อง ครับ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ พ้อกับอิหล้าฟ้าผ่ากินคนลาวสาวเว้าพื้นคือเก่าค่ะ มื้อนี้พามากินข้าวนะคะ กินแบบผู้ดี ซ่อนทองซ่อนหยังพุ้นแหล้ว กลับมาบ้านอย่าให้น้อยหน้าจ้า ใส่ทองใส่หยังมาอวดคนข้างบ้าน <laughs> ย้านเขาเว้าให้ ซื้ออยู่สำเพ็งค่ะ <laughs> อย่าลืมเด้อ ปีใหม่นี่เด้ ยายข้างบ้านแล้วสิมักเว้าให้กันเด้ สิเว้าฟัง ลูกข่อยมาฮอดแล้วนี่ ซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากเต็มรถ ออกรถออกลางไงโบนัสเท่านั้นเท่านี้มาอวดกัน อยากเอาขวดน้ำเต็มน้ำใส่มันแล้วไป ข่อยก็ได้คือกันแหล้ว ข่อยบ่อยากเว้า จักบ่ ข่อยบ่อยากป่าวประกาศ ข่อยอายเขา มาค่ะพี่น้องกินข้าวค่ะ อันนี้ขั่วผักใส่วิญญาณหมูนะคะ อันนี้ขั่วหน่อไม้ส้มใส่หมูวิญญาณนะคะ <laughs> บ่หลายอย่างหางพี่น้องกินข้าวมาเด้อ อยู่หลังบ้านคือเก่าค่ะ อยู่กกม่วง ขั่วบรอกโคลีใส่หมูค่ะ อันนี้ขั่วหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มเฮาเอาไปต้มก่อนให้มันเซาขม ให้มันเซาส้มนิดนึงนะ ให้มันลดความส้มลง แล้วก็เอาไปผัด ผัดใส่หมู เขาจะเอิ้นผัด แต่อีหล้าเอิ้นขั่วนะคะ โอ๊ย ถ้าถามว่าก็บ่มีพริกน้ำปลาเนาะ พริกน้ำปลาเบิด บักพริกเบิด บักพริกสุก บักพริกสุกเปียกเบิด แซ่บพี่น้อง อย่าลืมเด้อ ผู้ใดสิกลับมาเยี่ยมบ้านปีใหม่นี่ อย่าลืมมีรถ อย่าลืมซื้อของเต็มเมือ เต็มรถเมือ อย่าลืมมีของฝากของต้อน ถ้าตันเป็นขี้พื้นเขาสิเหล ว่าขี้พื้นหยัง ขี้ปาก เป็นขี้ปากชาวบ้าน บ้านหลังนั้นก็เว้า บ้านหลังนี้ก็เว้า อีหลีเนี่ย ต้องใส่ทอง ทั้งคอ ทั้งมือ ทั้งแขน ทั้งหู อันผู้ใดสิกลับบ้านปีใหม่ นำแฟน นำเมีย หรือว่านำผัวนะคะ บอกเลยค่ะ บ่ต้องกลับ เป็นหยัง เป็นหยังจั่งว่าบ่ต้องกลับ เป็นหยังจั่งว่าบ่ต้องกลับ เข้าใจบ่ กลับไปฮอดปึ๊บ มื้อแรกก็ต้องพักผ่อน มื้อสองมาก็บายศรีสู่ขวัญโลดแหล้ว <laughs> ผูกแขนพี่น้อง เชื่อข้อยนี่ ก็ว่า เอ้ย มาเด้อลูกเอ้ย จั่งซั้นจั่งซี้นะ อีหลีเจ้าเชื่อข้อยนี่ มันก็แบบผูกแขนเด็กน้อยจั่งซี้นะ มันก็แบบว่า เอ้า อิหยังวะ มัดแขนเอากูเป็นลูกไพร่ละติ หรือว่าผู้ใดย้านลูกเขาหลุดมือจั่งซี้ ฟ้าวเมือเลยนะคะ ผู้ใดย้านบ่ได้ผัวจั่งซี้ ช่วงปีใหม่จั่งซี้นี่เมือนำเขาโลด พ่อกับแม่เขาผูกแขนน่ะ มึงโลดเชื่อกูนี่ โอ้ย คั่วหน่อไม้แซ่บแฮงพี่น้อง อีหล้าคั่วง่ายๆแล้วค่ะ ผัดง่ายๆ ตำพริกกระเทียม เอาลงไปผัดใส่น้ำมันให้มันหอมๆ สุก พริกกระเทียมสุกปุ๊บ เอาหมูลงไปผัดไปรวน หมูใกล้สุกแล้ว เอาหน่อไม้ที่เฮาต้ม หน่อไม้ส้มที่เฮาต้มน่ะ ลงไปผัด ใส่เครื่องปรุง จบค่ะ เมนูแซ่บๆ แซ่บเด้ ผักหอมห้วยน่ะ เคยกินบ่ คั่วหน่อไม้ส้มใส่หมู แซ่บที่สุดในสามโลก เฮ็ดเองแซ่บเอง พี่น้อง บักม่วงข่อย เห็นบ่ เป็นหน่วยจะรอจะแรงเต็มเบิดเลยเนี่ย ฝั่งนี่ก็เป็น บักม่วงดกตัวปีนี้ เขาหลีกเลี่ยงได้อีหลี อีหลีเด้ เขาหลีกเลี่ยงได้ ปีใหม่นี่บ่มีไผอยากกลับบ้านดอก โอ้ย มาแล้วบ่บักหล้า มาแล้วบ่อีนาง ฮอดมื้อใด มาฮอดมื้อใด ได้หยังมาฝากแม่แน่ล่ะ เห็นบ่ จะได้ข้างบ้านเด้เนี่ย โอ้ย เบิ่งลูกข่อยเด้พุ้น มันมา มันออกรถใหม่แล้วหั่น ได้โบนัสมา 2-3 แสนพุ้นนะ สิว่าไปซั่นอีก เออ ได้โบนัสมาบักหลายมาแล้วมันก็ซื้อขนมข้าวต้มแจกเล็กๆ น้อยๆ ซื้อทองซื้อหยองให้พ่อให้แม่ตั๊ว เอาทองมาอวดเฮาอีก จั่งซี้แหละ ยายข้างบ้านเจ้าเชื่อข่อยนี่ นี่มันซื้อให้ข่อย เพิ่นก็สิจกออกมาแต่เสื้อในเพิ่นดอก เพิ่นเสื่องไว้ในในเพิ่นเด้ ผู้ลางคนก็ใส่ว่าซั่น เส้นบักใหญ่เด้ ย่างอวดบ้านว่าซั่น บ่ค่ะ อีหล้านี่ จะได้ก็ได้อีหล้านี่ เฮาซื้อเฮาก็ซื้อให้แม่เฮา แม่เฮาอยากใส่ก็ใส่ บ่อยากใส่แล้วก็แล้ว แต่แม่ข่อยบ่มักใส่ทองเด้ กูบอกอีหลี บ่มักอวด อยู่ซื่อๆ ผู้ใดมาบัดนี้ ผู้ใดมาบัดนี้ ลุงจอยมาฮอดแล้วติ เดี๋ยวเปิดประตูก่อน ลุงจอยมาแล้วจ้ะ แซ่บ อีหล้าก็จั่งซี้ล่ะ กลับมาก็ยังขายของคือเก่าจั่งซี้ล่ะ ผัดหน่อไม้แซ่บแซ่บพี่น้อง สิคล้ายๆผัดกะเพราอยู่ แต่ว่าบ่ได้ใส่ใบกะเพรา แล้วก็บ่ได้เฮ็ดเผ็ดนะคะ แล้วก็บ่ได้เฮ็ดเค็มปานนั้น เฮ็ดรสอ่อนๆค่ะ มันสิออก มีความเปรี้ยวๆของหน่อไม้ส้มนิดนึงนะคะ นัว หอมพริกกระเทียม นัวๆ แต่ว่าบ่เผ็ดค่ะ บ่เผ็ดปานใด แบบ อธิบายบ่ถูก ลองไปผัดกินเอง อ้อ แซ่บ จื่อไว้เด้อ ซุมแม่ญิงมีผัวทั้งหลาย ที่มีผัวแบบว่า มีผัวบ่ทันได้แต่งกันจั่งซี้ พวมอยู่กินนำกันได้ 4-5 เดือนจั่งซี้ แบบว่าต่างฝ่ายต่างไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยจั่งซี้นะ แล้วก็ไปเจอกันอยู่โรงงานบ่ ไปเจอกันอยู่ไส แล้วก็กินอยู่นำกัน เฮ็ดงานนำกันจั่งซี้แหม แล้วย้านลูกชายเขาถิ่มจั่งซี้ ปีใหม่นี่มึงฟ้าวแล่นนำก้นผัวมึงเมือโลด เชื่อกูนี่ เมือฮอดปึ๊บเนาะ มันเมื่อย มื้อแรกก็ให้นอนพักก่อน ตื่นสบายพี้แล้วเขาก็สิบายศรีสู่ขวัญลูกเต้า แขกในบ้านน่ะนะ พ่อแม่ในบ้านน่ะเขาสิผูกแขนเอามึงโลด มึงบอกโลด มึงน่ะเป็นเมียเขาโลด อีห่า เชื่อกูนี่ กูผ่านจุดนั้นมาแล้ว <laughs> กูผ่านจุดนั้นมาแล้ว วิธีนี้ได้ผล เชื่อกูโลด บาดกลับไปกรุงเทพฯบัดนี้ สิผิดสิทะเลาะกันแล้วก็แล้ว หรือว่าเขาสิเอาปีหน้าเขาเอาเมียใหม่มา เขาก็สิถามหามึงบัดนี้ เอาผู้นั้นเด้ล่ะ ให้เสียดายมันเนาะ อีนางนั่น เขาก็สิคือเสียดายมึงเด้บัดนี้ เชื่อกูโลด ไปเฮือนแม่ย่าแรกๆนี่ ถ้วยบ่วงครัวชามนี่มึงล้างให้เกลี้ยงๆโลด ปัดเฮือนปัดซานเฮ็ดเบิดซุตัวซุอย่างโลด ช่วงนี้น่ะแหม ช่วงเอาใจแม่ย่า เออ ถ้าผัวเขา ถ้าลูกเขาเลิกกับมึง เขาก็สิว่า อ้าว เสียดายมันเนาะ มันจักความคืออีสังนี่ เออ ถ้วยบ่วงกวงชามกับข้าวกับปลา มันก็เฮ็ดเวียกเฮือนการซานมันเก่งคือหยังนี่ เสียดายมันเด้ เสียดายมันเป็นลูกไพร่น่ะ เห็นบ่ เขาก็สิยั่วให้ลูกชายเขามาขอคืนดีเฮา แผนนี่มันเป๊ะสาว พู้น หลังจากลูกสองลูกสามไปพู้น กูขี้คร้าน นึ่งข้าวให้แม่ย่ากินบ่ บ่จ้า ให้แม่ย่านึ่งให้กิน แม่ย่าตื่นมา 6 โมงนึ่งข้าวให้กินค่ะ ส่วนอีหล้าเด้ ตื่นจักโมง 10 โมงค่ะ ทุก 10 โมงพวงแกะขี้หูขี้ตา นี่คือแผน ปีแรกช่วงแรกๆ เอาใจแม่ย่าไว้โลด ให้เขาฮักมึงดมดากพู้น เออ พอเหิงๆไปก็เสือออกลายบัดนี้ <laughs> นี่คือแผนเวิร์กนะคะ ก็แซ่บเนาะ พอกินตักขวดแล้วแม่ส้มแหม แซ่บคัก นี่คือของมักกับบ่รู้จังนี่ แซ่บ เชื่อบ่ ทำอิดฮักกัน คบกัน กะที่รักคะ ที่รักคะเด้ เพิ่นฮักกันเด้ จนสิดมดากกัน ฮักกันทำอิดกัน เจ้าของ ที่รัก จังซั่นจังซี่ เออ ตัว ตัว จังซั่นจังซี่ 2-3 ปีมา บักผากบักจีมา จักว่าจังไส ลูกอีห่าขัวห่าตำมาให้เบิดค่ะ บ่ว่าผู้หญิง บ่ว่าผู้ชาย ดีบ่ดีตีกันพ่อ คืออีหล้า <laughs> คืออีหล้านี่ ปีแรกดมผู้ขี้ก็ว่าหอม 2-3 ปีหลังว่าซั่น ตีกันจนเกือบ ตีกันจนสิละเข้าโรงพยาบาล ปานนั้นยังปะกันบ่ได้ อยู่คู่เวรคู่กรรม คู่กันพร้อม อีกอย่างหนึ่งก็บ่อยากปะหรอกค่ะ ปะผัวไปแล้วย้านบ่มีไผเอา เอ้ย แซ่บคักพี่น้อง เบิดแล้วกวดหน่อไม้ข่อย อิ่มแล้ว หอกกินข้าวมันเบิด เสียดายข้าว อิ่ม อันนี้เอาไว้บ่ายกินบาดหิว โอ้ย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วเด้นี่ หาหดผักก่อนสิ ค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำแล้ว หาหดผักหดกกมะม่วงก่อน ถ้าถามว่าหมาอยู่ไส หมาอยู่นี่เด้ นี่ นี่หมาข่อยอยู่นี่ล่ะ ฮ้องออกก่อน ฮ้องก่อน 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 เออ โอเคจ้ะพี่น้อง ฝากไว้เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้นะคะ ปีใหม่ ผู้ใดสิมาบ้าน คิดดีๆก่อน คิดดีๆ มันหลายเรื่อง บ่ว่าสิเป็นเรื่องยายศรี เว้าเรื่องได้โบนัสออกรถ ท่านั้นท่านี้ ซื้อทงซื้อทอง บ่ว่าสิเรื่องชู้เรื่องสาวนะคะ บ่ว่าสิอยากได้ผัวได้เมีย คิดดีๆนะคะ <laughs> เพราะว่าอีหล้าผ่านจุดนี้มาแล้ว ตอนปีนั้นอีหล้าอยากได้ผัว อยากได้ผัวก็เฮ็ดวิธีนี้ล่ะ <laughs> ไอ้เดียว ผู้ใดอยากได้ผัวเฮ็ดวิธีนี้เด้อ แล่นนำก้นเขาโลดต้อยๆ ตื่นมาเขาก็สิผูกแขนนำมึงโลด